คำถามมีอยู่ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าการประกวดทูตกิจกรรม ต้องมีหน้าตาที่ตรงตาม Beauty Standard มากกว่าความสามารถ อีกครั้งนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าการประกวดทูตกิจกรรม ต้องมีหน้าตาที่ตรงตาม Beauty Standard มากกว่าความสามารถ เชิญครับ
ค่ะเดียมองว่าเมื่อเราประกวดนะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสวยในรูปแบบของตัวเอง ทุกคนคะ ทุกคนควรที่จะแสดงความมั่นใจ ทุกคนสามารถรักตัวเองในรูปแบบที่คุณเป็นได้ แสดง passion ของคุณออกมา Ignite your passion and can you love yourself. I can do it. You can do it. We can do it. Thank you.
ยังคงยืนยันว่าความสามารถสำคัญกว่าหน้าตานะครับ